อัปเดตสถานการณ์น้ำครับ ที่ โรงแรมที่ลูกค้าจะมารับมารับลูกค้านะครับ ลูกค้าพักอยู่นี่ ตอนนี้น้ำก็ ขึ้นมาถึงหน้าโรงแรมแล้วนะครับ จะวนไปฮับจึงใดเนี่ยไปห้องมาเอาเนาะ
ครับกล้าลุยก่อน
บอยใครจะกล้าลุย
ไม่หรอกมันมีรถตู้สองคันแล้วลุยกันนี่แหละคุณเดียว
โอ้ยบเอาแล้ว
เออ
เมื่อวานนี้ดีผมเพิ่งกลับมาจากอีสานแล้วเพื่อนรับเข้าแทนไง
พักที่ไหนครับเนี่ย
เนี่ย
อ๋อตรงนี้
เอาไปตีกอล์ฟเนี่ย
ตรงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นนี้ได้
เอาไปตีกอล์ฟอ่ะ
เอออยู่ตรงนี้ผมอยู่ในวงเนี่ยนะ เออจะลุยเหรอครับ
ถ้าน้ำมาถึงหน้าโรงแรมที่ลูกค้าพักแล้วครับ แล้วก็ข้างหน้าเป็นไนท์บาซ่าเชียงใหม่ท่วมแล้ว
ทางผ่านโรงแรม
นะครับ
ในโรงแรม
เรียบร้อย ดีนะโรงแรมอยู่นี่ลูกค้าพักอยู่นี่ ถ้าอยู่ตรงไหนนี่ไปยากเลย
แล้วพี่เขารถตู้เข้าไปไหนอ่ะ เขารถตู้เข้าไปไหน
ไม่รู้เขา ผมก็ไม่บนมากเดินรอเนี่ย จอดเนี่ยเราไปเรียกมา
ไปไม่ได้แล้ว
แอบนี่ละแอบรอเนี่ยนะแอบแล้วก็ไปเรียกมาเนี่ย
เดี๋ยว
ไหนล่ะปาด ดีครับ แขกพักดวงตะวันบ่
สวัสดีครับ
แขกพักดวงตะวันเหรอ
ปูนเพชรงามปูนมาอย่างใดน่ะ
แล้วจะไปไง
มันเตียวมาอะไรกัน
นี่ผมพักดวงตะวันเนี่ยตอนนี้เป็นสนามไหน
อาโน
ที่หัวแดงนะเหรอ
เออเพื่อนแก
อ๋อ
ตัวใหญ่ๆนะ
วันนั้นวันนั้นผมไปขุนตาลเจอ
ลุงหัวแดงอ่ะ
เออที่ไม่ใช่หัวแดงที่เพิ่นขายข้างกันน่ะที่เอาไว้ตรงกลางกันน่ะ
ได้ลุงหัวแดงนั่นกะ
ไอ้ลุงหัวแดงเออไปก็ไอ้อะไรมันรถลำพูนอ่ะ
ไอ้แมว
เออไอ้แมว
แมว
นี่
เออ ตัวเย็นแล้วแน่กับเข้าไปได้
เข้าบ่ได้สักตี้อะ น้ำ
อุ้ยลูกก็ได้ออกมา
อุ้ย โอ้เสียว เนาะเสียวรถเนาะ
นี่ ติด
เนี่ยสถานการณ์น้ำตอนนี้ ท่าน ย่านบาเบียนะครับ ลอยเคาะ เนี่ยรถไฟฟ้าอันตรายนะครับน้ำลุยน้ำ รถไฟฟ้า อย่าลุยน้ำนะครับอันตราย สวัสดีก็กลับมาจาก โกสุมพิสัยครับบ้านแพงไปให้กำลังใจ เปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้กำลังใจอีหลากลับมาก็เจอสถานการณ์น้ำท่วมแล้วครับเชียงใหม่คิดว่าไม่ท่วม สถานการณ์ น้ำจะ ไม่รู้จะสูงขึ้นเท่าไหร่ นี่ครับคลองแม่ข่า คลอง เอ้าวันนั้นเราเขาจะวนไปทางไหนอ่ะ แล้วเขาจะวนไปไหนนะ ไปได้เหรอ
น้ำมันมีเหมือนกันแหละ
น้ำ อัปเดตครับ จากเมื่อวานยังไม่มีน้ำนะครับที่เพื่อนที่เขาแจ้งมา คืนนี้น้ำมาเยอะ บรรยากาศนะครับโรงแรมลูกค้าก็พักอยู่ที่นี่ครับลูกค้าพักนี้ ก็ต้องรอตรงนี้ เย่เลย ส่งกำลังใจให้ชาวเชียงใหม่ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Fc อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงชาแนลนะครับ ให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม สถานการณ์ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณครับ